ลายคนเนี่ยร้องไห้นะ เพราะว่าเลขเยอะเหลือเกิน
อืม
โดยเฉพาะใครที่ไปตามเลขฉีดวัคซีนของท่านนายกอ่ะโอ้กุมขมับเลย
ใช่ เออ อุตส่าห์ไปซูมเลขที่อยู่บนขวดนะ
แล้วไม่ออกเลย
ไม่ถูก
ไม่เฉียดด้วย
ไปออกอันที่ง่ายๆกว่าก็คือโควิด สิบเก้า ไงออก
โอ้ค่ะเสียดายกันไปอืม
หนึ่งเก้าเออซะอย่างนั้นแทนนะครับแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมมันมีอันนึงที่กลายเป็นข่าวใหญ่โด่งดังบอกว่ามีผู้กำกับที่สภ.หนึ่งในจังหวัดตากเนี่ยถูกหวยชุด สามสิบ ล้าน
โอ้โฮ
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายมันโอละพ่อนี่คุณผู้ชมดูคลิปสิ เห็นไหมฮะ เขาเอาลอตเตอรี่สองใบมาวางทับกันเพื่อให้เลขมันต่อกันเป็นรางวัลที่หนึ่งแต่จริงๆเนี่ยเขาทำคลิปเฉลยไว้ให้ดูด้วยว่าความจริงเนี่ยมันค่อยๆเลื่อนออกมาแบบนี้มันคือคนละใบกันเขาทำขำๆส่งกันดูในหมู่เพื่อนๆที่สอนอที่สภ.ด้วยกันปรากฏว่าดันมีคนเนี่ยไปแคปเป็นภาพนิ่งตอนที่ยังไม่ได้เฉลย
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ ภาพนี้ใช่ไหมคะ
เออเอาภาพเนี้ยออกไปเผยแพร่บอกว่านี่พี่ตำรวจนี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีใหม่โอ้โหคราวนี้เราเผยแพร่กันไปใหญ่โตผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยความจริงเขาบอกว่าเป็นผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดตากฮะในโซเชียลบอกว่าถูกหวยสามสิบล้านเลยนะครับเป็นนายระดับนายตำรวจระดับผู้กำกับการแล้วคนก็ไปแสดงความยินดีกันใหญ่โตสื่อท้องถิ่นของจังหวัดตากนี่ลงกันกระหึ่มผู้สื่อข่าวลงไปเจอเจ้าตัวเลยครับท่านคือพันตำรวจเอกธีรพัฒน์ธารีไทยเป็นผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดตากท่านเล่าให้ฟังบอกว่ามันเป็นการถ่ายคลิปสนุกสนุกกับลูกน้องในหน่วยงานก็เอาสลากใบแรกมันเป็นแปดเก้าศูนย์แต่ข้างหลังอ่ะมันไม่ใช่ก็พับทิ้งไว้แล้วก็ไปต่อกับสลากอีกใบหนึ่งที่มันเป็นหกเก้าสี่สี่สองสองพอวางทับกันให้กลายเป็นแปดเก้าศูนย์สี่สองสองมันจะกลายเป็นรางวัลที่หนึ่งไม่ได้จะทำเพื่อไปหลอกเอาเงินใครทำขำๆในคลิปเนี่ยเลื่อนให้ดูเฉลยไว้แล้วแต่ปรากฏว่าพอคลิปมันถูกแชร์ออกไปคนที่แชร์เนี่ยดันไม่ได้แชร์ทั้งคลิปเอาไปแต่ภาพนิ่งจนกลายเป็นข่าวลือสื่อมวลชนในพื้นที่เอาไปเผยแพร่เขียนคำบรรยายเพิ่มเติมเข้าไปจนมันกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดท่านก็บอกว่าตกใจเหมือนกันเพราะว่าโซเชียลมันแพร่ไปเร็วมากเลยจริงๆคือทำส่งเล่นกับลูกน้องเฉยๆไม่คิดว่าจะไปลงข่าวอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้จะต้องรายงานข้อเท็จจริงให้ผู้บังคับบัญชาทราบด้วยนะครับแต่ก็ขำๆกันท่านก็บอกว่าเอาเป็นว่าถือว่าซ้อมถูกรางวัลตัวท้ายสี่สองสองไปก่อนก็แล้วกันหวังว่าโอกาสหน้างวดต่อไปจะถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนอย่างที่ล้อๆกันก็แล้วกันนะฮะ
อืม ก็ยังดีนะ ถูกเลขท้าย สาม ตัว แต่ดูในภาพคือทุกคนเล่นเหมือนหมดเลยอะ
ใช่
ดูท่าทางดีใจด้วย
ใช่ทุกคนดูดีใจเหมือนจริง
แล้วก็บอกว่าตำรวจที่เขาถือลอตเตอรี่เนี่ย
เออ ครับ
ญาติพี่น้องใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักโทรมาเต็มสายไหมเลย
โอ้โห ข่าวนี้ละญาติเยอะขึ้นมาทันทีอืม
โอ้เขาก็บอกว่าเอาคลิปเฉลยก็มีเหมือนกัน ไม่รู้ว่าป่านนี้ญาติพี่น้องที่โทรมาเนี่ย
อืม เออ
จะยังไงต่อติดต่อเขาอยู่ไหมเนี่ยแหละค่ะ
นั่นน่ะสิครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ